รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครส่งเสริมกิจกรรมรับน้องสร้างสรรค์อนุญาตให้ผู้ปกครองสังเกตการได้
ดอกเตอร์ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครกล่าวว่า การเปิดภาคเรียนในภาคการศึกษาที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีนักศึกษาใหม่เข้าสู่ระบบของราชมงคลพระนครกว่า สี่พัน คน โดยนอกเหนือจากการเรียนการสอน การทำกิจกรรมสร้างสรรค์ความสัมพันธ์แรกพบระหว่างกัน จะช่วยให้น้องใหม่ลดกำแพงต่อกัน ภายใต้กิจกรรมประชุมเชียร์ต้อนรับน้องใหม่ ในปีนี้มหาวิทยาลัยมีนโยบายให้ทุกคณะกำกับดูแลการจัดกิจกรรมประชุมเชียร์ต้อนรับน้องใหม่อย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้นักศึกษาเรียนรู้ รักสามัคคี มีระเบียบวินัย และถ่ายทอดความสัมพันธ์อันดีระหว่างรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เอื้ออาทร ช่วยเหลือเกื้อกูลกันฉันพี่น้อง พร้อมทั้งสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่มหาวิทยาลัย โดยได้กำหนดเกณฑ์และมาตรฐานในการประชุมเชียร์ ทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรม ต้องอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัย และเป็นนักศึกษาปัจจุบัน ห้ามจัดกิจกรรมภายนอกมหาวิทยาลัยเด็ดขาด โดยต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาหรือเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแล นอกจากนี้การจัดกิจกรรมประชุมเชียร์ในแต่ละครั้ง ต้องเสร็จสิ้นไม่เกินเวลา สิบแปดนาฬิกา และให้นักศึกษาต้องออกจากมหาวิทยาลัย ก่อนเวลา สิบเก้านาฬิกา สามารถจัดกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางนี้การเข้าร่วมกิจกรรมจะต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจของนักศึกษา ไม่บังคับ ไม่กดดัน ที่สำคัญคือต้องไม่เป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความรุนแรง และไม่ก่อให้เกิดการล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของนักศึกษาใหม่ ทั้งนี้ผู้บริหาร คณาจารย์และเจ้าหน้าที่ ร่วมรับผิดชอบกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด และผู้ปกครองสามารถร่วมสังเกตการจัดกิจกรรมได้ด้วยตนเอง กรณีฝ่าฝืนจัดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดปัญหารุนแรง หรือล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคล มหาวิทยาลัยกำหนดบทลงโทษพักการเรียนหนึ่งภาคการศึกษาในทันที นันทนาสีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน